สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ การเดินทางประชุม ยู เอ็น ครั้งที่ เจ็ดสิบ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก็สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ การเดินทางเป็นเวลา เจ็ด วันของการร่วมประชุมนั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีการแสดงวิสัยทัศน์เรื่องของการพัฒนาในด้านต่างๆ รวมทั้งการที่จะให้เห็นถึงการปฏิรูปประเทศไทยนะครับกับพลเอกประยุทธ์เองก็ได้พูดไว้ในเวที ยู เอ็น หลายๆเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องของการ ดูแลและแก้ปัญหาเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชน เรื่องของการที่จะให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพการเห็นคุณค่าของมนุษยธรรมในการที่จะแก้ปัญหาของเพื่อนมนุษย์นะครับ หากมีการประเมินนะครับการเดินทางเพื่อประชุม ยู เอ็น ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยและการเยือนสหรัฐถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแขกของรัฐบาลสหรัฐแต่การเยือน ยู เอ็น ครั้งนี้จะได้รับผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนจะนำผลไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้นของไทยหรือไม่นะครับ วันนี้มาฟังการประเมินหรือว่าการวิเคราะห์ผลการเยือน ยู เอ็น และสหรัฐอเมริกาของพลเอกประยุทธ์กับอาจารย์อรรถสิทธิ์เมืองอินทร์นะครับ อาจารย์ประจำสาขารัฐศาสตร์ของ มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ อยู่ในสกายแล้วอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจอม
ถ้าจะประเมินนะฮะการเยือน ยู เอ็น ของพลเอกประยุทธ์เป็นเวลา เจ็ด วัน อาจารย์คิดว่า ผ่านพ้นไปด้วยดีและจะมีทิศทางที่ดีต่อไทยอย่างไรไหมครับ
มันก็มีนักวิชาการที่เขาเอ่อค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดีนะครับ เขาบอกว่ามันก็จะเป็นเหมือนกับจุดที่ทำให้พลเอกประยุทธ์จะต้อง
ครับ
ทำให้ปฏิรูปให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นตามคำสัญญาของท่านนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ ท่านเคยพูดเมื่อรัฐประหารเสร็จแล้ว
ครับ
ว่าจะคืนประชาธิปไตยให้มีเลือกตั้งโดยไว แต่ว่าผ่านไปเป็นปีใช่ไหมครับ เราก็ได้รู้ว่ามันก็ยืดต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ จนกระทั่งถึงปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ ที่ท่านสัญญาให้กับ ในปันคีมูลนะครับ
ครับ
ก็เลยบอกว่าก็ ไม่ได้ว่านักวิชาการท่านนั้นนั้นผิดนะครับ แต่ว่าผมก็ คิดว่าคงจะเชื่อทั้งหมดไม่ได้นะครับ
อืม
ผมว่าประเมินยาก
อือฮึ
นะครับ เอ่อมันขึ้นอยู่กับมุมมองว่าใคร จะเป็นคนประเมินใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้า มองจากฝั่งที่เขา อยู่ฝ่ายอำมาตย์หรือพวกที่ชื่นชอบพลเอกประยุทธ์เนี่ย แล้วก็มองผ่านสื่อ
อือฮึ
ของไทยนะครับที่ ขอใช้คำว่าโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมันก็สำเร็จนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยถ้าเราลองไปค้นหาดูประวัติ ของการที่ผู้นำไทยไปร่วมเวที ของโลกเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ธรรมดามากนะครับ
ครับ
การที่เราได้เป็นผู้นำของ ใช่ไหมครับเป็นประธานของกลุ่ม จี เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าได้รางวัล ไอ ที ยูนะครับ
ครับ
มิตรสหายของพวกเราที่เขียนลงในประชาไทยก็ได้ออกมาแฉใช่ไหมครับ
อือฮึ
ว่ามันเป็น สิ่งที่จู่ๆไม่ใช่ว่ารัฐบาลทหารจะได้นะครับ
อือฮึ
หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ดำเนินมานานแล้วนะครับตั้งแต่หลายปีก่อนเนี่ยในยุครัฐบาลที่มักจะโดนพวกอำมาตย์ด่าว่าเป็นพวก
ครับ อือฮึ
ทุนสามานนะครับ
อือฮึ
เป็นพวกเขาเรียกว่าขายชาติอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามาในเวทีการเมืองโลกเนี่ยกลุ่มรัฐบาลคสช.ก็ หยิบเอามาใช้เฉยเลย
อืมครับ
นะครับ ก็การที่มอบรางวัลอะไรให้เราก็ต้องไปดูว่าองค์กรที่ให้เนี่ยเขามีมุมมองอย่างไรต่อประเทศไทย
อืม
นะครับแล้วเขาหวัง
ครับ
ประโยชน์อะไรไหมในการมอบรางวัลนี้
อือฮึ
นะครับเราก็ต้องไปดูโดยละเอียดนะครับ
ครับ
ผมว่าพวกที่มาเกี่ยวข้องในฉากละครพวกนี้บางทีเขาก็ไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องประชาธิปไตยเท่าไหร่นะครับ
อืม
เราถ้าเรามองในแง่ร้ายคือว่าเขาก็คำนึงถึงผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจธุรกิจนะครับหรือแม้แต่ connection กับรัฐบาลในประเทศต่างๆนะครับ
ครับ
ไอ้ Single Gateway เนี่ยก็ ก็ยังเป็นสิ่งที่ก็น่าฉงนว่าพวกที่ให้รางวัลเนี่ยเขารู้หรือเปล่า
อือฮึ อืม
ว่า Single Gateway เนี่ยมันจะก่อให้เกิดความ
อือฮึ
เขาเรียกหายนะใช่ไหมครับหายนะด้านเศรษฐกิจ
ครับ
หายนะทางด้านเสรีภาพของประชาชนในประเทศที่ใช้ Single Gateway นั้นหรือเปล่านะครับ
อืม ครับครับถ้าดูจากท่าทีบุคลิกภาพรวมทั้งการพูดของพลเอกประยุทธ์บนเวที ยู เอ็น เนี่ยอาจารย์อาจารย์ประเมินว่าผ่านไหมครับ
จากการที่ผมเคยไปดู เอาง่ายๆเลยกันนะครับ YouTube เกี่ยวกับผู้นำที่เขาไป กล่าวปาฐกถาหรือพูดในเวที ยู เอ็น เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีผู้นำบุคลิกแปลกๆครับ
อือฮึ
หลายคนเนี่ยไม่ว่ากัดดาฟีก็เคยขึ้นไหมคุณจอมเชื่อไหมครับ
ครับ
กัดดาฟีขึ้นมาเนี่ยปี สองพันเก้า นะครับมาพูด
อือฮึ
เวทีเดียวกับพลเอกประยุทธ์เลยนะฮะตอนที่เขาขึ้นมาเนี่ยก็มีเสียงปรบมือดังมากนะครับพูดไปพูดมาแล้วกดคงโดนขัดคอหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแกก็เอาหนังสือโยนใส่คนที่อยู่ข้างหลังนะ
อืม อ๋อครับ
ครับแล้วแม้แต่ฟิเดลคาสโตรนะครับเมื่อยึดอำนาจที่คิวบาได้ก็เอามาพูดเหมือนกันนะครับผมคิดว่าบุคลิกของพลเอกประยุทธ์เนี่ยถ้าผมมองจาก สมมุติว่าเป็น นักวิชาการหรือพวกหัวเสรีนิยมที่อยู่อเมริกาเนี่ยผมว่าผมไม่ค่อยเชื่อถือนะครับ
อือฮึ
การแม้แต่ ที่เรามิตรสหายท่านก็แซวบอกว่าเวลา คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกเนี่ย ทางกลุ่มอำมาตย์เขาก็ชอบชอบชอบแซวนะครับทับถมว่าพูดตามสคริปต์นะฮะ
ครับ
พลเอกประยุทธ์มาก็พูดตามสคริปต์นะครับ
อือฮึ
ผมคิดว่าถ้าคนพูดมาจากความรู้สึกหรือว่ามาจากความคิดจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องอ่านสคริปต์มากนะครับมันเหมือนเป็นธรรมชาตินะครับ
อืม ครับ ครับ
และอย่างเพิ่นว่า ถ้าพูดถึงบุคลิกถึงอะไรพวกนี้มันเป็น ตามแบบของรัฐบาล เผด็จการโลกที่สามครับ
อืม
ถ้าสมมติว่าติ้งต่างเกิดคสช.เอาบุคลิกอย่างเช่นอนันต์ปัญญารชุนอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อะ อือฮึ
หรือนักการทูตหรือว่า
ครับ
คนที่ดูแบบมี วิสัยทัศน์หรือว่ามีความคล่องแคล่วทางการทูตมาพูดเนี่ยมันจะทำให้ภาพพจน์ดีขึ้นเยอะเลยนะครับแทนที่จะเป็นอดีตนายพลที่มาอ่านสคริปต์
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
มาอ่านตามโพยนะครับถ้าเป็นผมก็คง ไม่ค่อยให้ความเชื่อถือครับ
ครับ นอกเหนือจากเรื่องของท่าทีบุคลิกภาพแล้วเนี่ย เนื้อหาที่พลเอกประยุทธ์นำมาพูดบนเวทีของ ยู เอ็น ก็พูดไว้หลายเรื่องนะครับ แล้วก็มีการ ถ้าคนไทยได้ฟังแล้วก็จะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมมันค่อนข้างจะขัดแย้งกับสภาพความเป็นจริงในเมืองไทยนะครับ นายก พลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาผู้ลี้ภัยนะครับ ว่าแก้ด้วยการเคารพหลักมนุษยธรรม ด้วยนะฮะ เรื่องของการสร้างสันติภาพที่มั่นคงก็ต้องควบคู่ไปกับการส่งเสริมเรื่องสิทธิมนุษยชน สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าซึ่งแน่นอนคนไทยก็อาจจะ มองว่าหรือฟังว่าเอ๊ะนี่มันขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย นานาชาติเองจะเข้าใจอย่างไรกับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดครับ อาจารย์ประเมินอย่างไร
เอ่อมันมีสำนวนภาษาอังกฤษเขาเรียก lip service นะครับ
ครับครับ
คือ lip service คือ เอ่อพูดไปก่อนให้มันดูดี
อืม
นะครับคือเขาก็จะอาศัยหลายๆอย่างเช่นว่าคนต่างประเทศก็ใช่ว่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองไทยหมดใช่ไหมครับก็ไม่ใช่พวก
อืม
เอ็น จี โอ หรือองค์กร
ครับ
ที่เขามาศึกษาหรือว่า มาเข้ามาในประเทศไทยมารู้เรื่องเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับก็คงมีเยอะแยะที่เวลา
ครับ
รู้จักเมืองไทยก็ผ่านสื่อพวกนี้นะครับเขาก็จะสามารถ
อืม
ทำให้คนเหล่านั้นเชื่อได้นะครับ
อืม
และอย่างก็คือ ผมคิดว่าที่เขาไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่สารที่สื่อเฉพาะต่างประเทศ พลเอกประยุทธ์เขายังสื่อมายังเมืองไทยนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ใช้สื่อที่ควบคุมโดยรัฐเนี่ยในการ เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการสร้างความหวังให้แก่ นะคนที่ต้องการประชาธิปไตยครับให้รู้สึกว่าเเดี๋ยวท่านก็คงจะให้ประชาธิปไตยเดี๋ยวท่านก็คงจะ
อืม
เคารพสิทธิมนุษยชนนะอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ้านเมืองก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับมันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะฮะก็
อืมฮึ
ถ้าเราบอกว่าเป็นคำสัญญาของท่านเนี่ยมันก็ยังไม่แน่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะนั้นหรือเปล่าแต่ว่าพอ
ครับ อืมฮึ
เวลาดูการ
ครับ
เกมทางภาษาเนี่ยมันทำให้เราเชื่อไปเสี้ยวหนึ่งละซึ่งก็กลายเป็น ข้อดีของเขาไปเป็นผลประโยชน์ของเขาครับ
อืมอืม ครับอาจารย์คิดอย่างไรเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ก็พูดย้ำหลายครั้งนะครับเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยที่ควบคู่ไปกับการสร้างความมั่นคงในเรื่องของการพัฒนาประชาธิปไตยแต่ว่าในขณะที่ประเทศไทยถูกจับตามองต่อสายตาชาวโลกมากว่าเป็นประเทศที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่มากและก็รุนแรงมากในช่วงของรัฐบาลคสชพลเอกประยุทธ์แต่พลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างจะมั่นใจและก็ดูจริงจังกับเรื่องนี้ในเวที ยู เอ็น อาจารย์คิดว่าชาวต่างชาติเองหรือ เมืองนานาชาติเองจะจะเชื่อถือคำพูดเหล่านี้ของพลเอกประยุทธ์ไหมครับ
คนต่างชาติเนี่ยมันก็แบ่งเป็นหลายกลุ่มครับ
อืม
มันก็จะมีกลุ่มที่ไม่รู้เรื่องก็มีนะครับคนที่
ครับ
ใช้ภาษาแบบวัยรุ่นยุคใหม่ก็โลกสวยอะครับ
อืม ถ้า อาจารย์ถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นคนไทยฟังแล้วรู้สึกยังไงอาจารย์ฟังแล้วรู้สึกยังไงถ้าอย่างนั้นในในฐานะที่อยู่ในในอยู่กับข้อเท็จจริงว่าประเทศไทยค่อนข้างจะที่เป็นจริงเนี่ยกับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดบนเวที ยู เอ็น เนี่ยค่อนข้างจะตรงกันข้ามกันด้วยซ้ำในฐานะที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็มองว่าเอ๊ะผู้นำประเทศพูด แล้วอย่างนี้เนี่ยรู้สึกยังไงครับ
คือถ้ามองโดยสายตาผมเนี่ยมันมันก็เป็นการพูดไม่สอดคล้องความเป็นจริงอะครับ
อืม
คือสายตาของคนที่ เอ่อศึกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับติดตามดูข่าวหรือว่าดูอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็เชื่อว่าไม่จริงครับแต่ว่ามันคนไทยก็มีอีกหลายกลุ่มครับคุณจอม
ฮะ
ก็จะมีกลุ่มคล้ายๆที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือกลุ่มโลกสวยหรือว่ากลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลทหารซึ่ง
ครับ อืม ครับ
เขาก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของสิทธิมนุษยชนเท่ากับความมั่นคงหรือว่าโครงสร้างทางอำนาจนะครับ
ครับ
ซึ่งสารที่สื่อโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ย ผมคิดว่าท่านก็คงจะรู้นะครับว่าคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่เชื่อแต่คนที่อยู่ฝ่ายเดียวกับท่านหรือคนที่ไม่รู้เลยก็อาจจะเชื่อก็ได้นะครับเลยอย่างก็คือสำหรับคนที่อยู่นอกนอกจากวงรัฐศาสตร์เนี่ยหรือว่าวงติดตามข่าวทางการเมืองก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนคืออะไร
อืม ครับ อืมฮึ
นะครับ มัน มันก็จะมีความหลากหลายกลุ่มนะครับการพูดของเขาเนี่ยมันมีการคาดคำนวณอยู่แล้วนะครับว่ามันจะก่อประโยชน์ให้แก่คนบางกลุ่ม
อืมฮึ ครับ
ในขณะที่คนกลุ่มที่เป็น ปรปักษ์หรือว่าไม่เชื่อเขาก็ยิ่งไม่เชื่อเขาไปอีกนะครับ
อือฮึครับ
มันก็มีประโยชน์ของเขาอะครับ
ครับ ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้น ทั้งหมดทั้งปวงที่พลเอกประยุทธ์พูดบนเวที ยู เอ็น คิดว่าเมื่อกลับมาแล้วเนี่ย แนวคิดหรือแนวทางในการที่จะแก้ปัญหา จะเป็นไปอย่างที่พลเอกประยุทธ์พูดในเวที ยู เอ็น ไหมครับจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมครับหลังจากที่พลเอกประยุทธ์เสร็จสิ้นการประชุม ยู เอ็น
ผมก็ไม่อยากมองโลกในแง่ร้ายมากนะครับคุณจอมก็อาจจะเป็นอย่างนั้นคือมีการปรับปรุงในระดับหนึ่งแต่ผมสนใจในเรื่องของเกมของภาษาและก็การนำเสนอของสื่อมากกว่านะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ว่าทำอย่างไรจะละเมิด สิทธิมนุษยชนผมว่าเขาไม่ได้ทำตามอย่างที่พูดนะครับ
ครับ
ทำอย่างไรจะละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยวิธีที่แนบเนียนกว่าเดิม นะ
ครับ
ก็เหมือนกับที่ เรียกคนที่มีความคิดเป็นปรปักษ์กับรัฐบาลเนี่ยมาปรับทัศนคติ ใช่ไหมคุณจอมครับ
ครับ
คือคำว่าปรับทัศนคติเนี่ยเรียกว่าเป็นเกมทางภาษานะครับคือทำให้มันดูซีวิไลซ์อ่ะดูมันไม่มีอะไรอ่ะนะครับอารยธรรมดีนะฮะแต่ว่าพอตามความเป็นจริงคนที่โดนก็จะออกมาพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อือฮึ ครับ อืม อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้เขาพยายามปรับปรุง ให้ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับคือผมว่าสิ่งหนึ่งที่เขาสำคัญให้ความสำคัญมากก็คือ
ครับ
เขาเรียกว่าดุลยภาพของอำนาจนะครับ
อืม
คืออาจจะมีการปรับปรุงแต่ทำอย่างไรไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถใช้ ไอ้วิธีเขาเรียกว่าการเปิด เสรีภาพของเขาเนี่ยในการโค่นล้มเขา
ครับ
นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือใช้เกมทางภาษาพยายามอย่างไรจะใช้เกมทางภาษาใช้สื่อในการลวงว่าเขาเนี่ยคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนมากขึ้น
ครับครับ
นะครับผมคิดว่ามันเป็นไปได้สองอย่างนะครับถึงแม้ว่าจะ
อือฮึ
liberalize นะครับคือจะให้เป็นเสรี เหมือนพม่าอะไรเงี้ยนะครับ มากแค่ไหนเนี่ยเขาเขาต้องคำนึงถึงเรื่องดุลยภาพทางอำนาจมากที่สุด
ครับ ครับ มี มีการวิเคราะห์กันด้วยนะอาจารย์ว่าหลังจากที่ท่าทีของพลเอกประยุทธ์บนเวที ยู เอ็น เนี่ยก็จะดูมีความสุขุมมีความเป็นสากลมากขึ้นนะฮะ แล้วพอกลับเมืองไทยเนี่ยท่าทีนี้เขาอาจจะอาจจะไม่เห็นท่าทีแบบนี้ที่บนเวที ยู เอ็น ในบรรยากาศที่พลเอกประยุทธ์พูดกับสื่อพูดในที่ประชุมข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อาจจะตรงข้ามกับเวที ยู เอ็น แล้วก็มีคนวิเคราะห์บอกว่าเมื่อกลับมาครั้งนี้เนี่ยอาจจะกลับมาสู่การใช้ความรุนแรงในแง่ของการละเมิดสิทธิเสรีภาพแล้วก็การปิดกั้นประชาชนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลคสช.มากยิ่งขึ้นและอาจจะมีการดำเนินการที่รุนแรงมากขึ้นกับคนที่ต่อต้านรัฐบาลคสช.มีการวิเคราะห์แบบนี้ในสายตาของสื่อต่างประเทศด้วยนะฮะแล้วก็นักวิชาการในเมืองไทยเองด้วยอาจารย์คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ
จะมีลักษณะของการพราง
อืม
มากขึ้น
ครับ
นะครับอาจจะน้อยลงหรือว่ามากขึ้นแต่ถ้ามากเนี่ยทำอย่างไรจะพรางให้มัน
อืม
ไม่ดูขัดแย้งกับตอนที่ท่านไปพูดที่
ครับ
ยู เอ็น นะครับ
อือฮึ
ก็ใช้วิธีพรางอย่างที่บอก
อืม
สื่อมวลชนปกปิดข่าวใช้เกมทางภาษานะครับ
ครับ อือฮึ
คือผมก็สังเกตดูอย่างสื่อบางสื่อเช่นกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็เสนอข่าวตอนเช้าเก้าโมงอะไรเงี้ยมันดูเป็นภาพที่สวยมากนะครับ
อือฮึสุดสุดท้ายแล้วอาจารย์คิดว่าการเยือน ยู เอ็น และก็การเดินทางไปสหรัฐอเมริกากลับมาแล้วจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโดยเฉพาะการที่จะยกเลิกหรืออาจจะเรียกว่าลดการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยลดลงไหมครับหรือจะมีการเปิดพื้นที่มีการให้ประชาชนที่เห็นต่างมีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้นคิดว่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่นายกเยือน ยู เอ็น ไหมครับในประเทศไทย
คือผมอยากจะเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่เพิ่นมีเรื่อง Single Gateway ขึ้นมานะครับ
อ๋อครับ ครับ
Single Gateway ขึ้นมาในช่วงพอดีอะ <laughs> นะครับ
อืม
และไอ้ Single Gateway มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนของไทยใช่ไหมครับ
ครับ
ว่ามันจะทำให้ไปละเมิดเสรีภาพสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกหรือว่าโดนบล็อก
อือฮึ อืม
การรับรู้ข่าวสารความเป็นจริงของโลกภายนอก
ครับ อือฮึ
นะครับ แล้วก็พอคนประท้วงเยอะๆทางรัฐบาล ก็จะมีคนออกมาพูดเรื่อยๆนะครับฝั่งรัฐบาลซึ่งพูดมาแล้วมันไม่เหมือนกันด้วย
ครับ อือฮึ
นะฮะ มันดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือครับเพลินว่าถ้าไม่มี
ครับ
Single Gateway ผมก็อาจจะพอเชื่ออยู่บ้าง
ครับ
นะครับรายการที่สุดท้ายสมมุตินะครับถ้าจะพับ Single Gateway ไปก็เพราะว่าการประท้วงคนภายในประเทศนะครับ
อือฮึ ครับ
ไม่ใช่เรื่องการที่พลเอกประยุทธ์ไปพูดที่ ยู เอ็น เลย
อืมครับ
นะครับ จากนั้นมาก็อย่างที่บอกไว้เรื่องพรางนะครับเขาก็จะแอบเข้ามานิดนึงเข้ามาเรื่อยๆนะครับโยนก้อนหินถามทางนะครับอย่าง
อือฮึ
Single Gateway เห็นไหมครับพอคนโวยวายกันมากก็อ้างว่าเป็นแค่การศึกษา
อืม
นะครับก็เรียกพรางอ่ะทำยังไงจะให้ คนกระตกกระตากน้อยอ่ะ
อือฮึ
พอโดนโต้ปุ๊บเขาก็จะถอยแล้วก็พรางตัวไปเรื่อยๆ
ครับ อืมครับ
ฮะ
ในแง่ของเสถียรภาพของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะ จะดีขึ้น จะมีเสถียรภาพขึ้น จะมีความชอบธรรมมากขึ้นไหมครับ หลังจากการเยือน ยู เอ็น
แน่นอนอยู่แล้วครับคือการที่พลเอกประยุทธ์ไปพูดเนี่ยมันเป็นสัญญาณกับระหว่างประเทศนะ
ครับ
ต่างๆคือไม่ใช่กับประเทศประชาชนของประเทศนั้นเนี่ยซึ่งคงไม่ค่อยสนใจหรือไม่เชื่อเท่าไหร่ มันก็จะเหมือนกันส่งสัญญาณว่าเออเนี่ย รัฐบาลของข้าพเจ้ามี อ่า movement นะฮะมีกระบวนการเคลื่อนไหวอย่างนี้นะท่านจะทำอย่างไรต่อไป
ครับ
เงี้ยนะครับเหมือนที่พูดกับปันคีมูน นะฮะบอกว่าเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งเดี๋ยวก็จะมีรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะผู้นำของประเทศอื่นก็เงี่ยหูฟังเอ๊ะเราจะ
ครับ
เขาเรียกว่าภาษาเนี่ย ในการขยับนะขยับความสัมพันธ์ให้มาใกล้ชิดโดยเราไม่เสียท่าทีแต่แรกหรือเปล่านะครับอย่างเช่นกับ อี ยู หรืออังกฤษเนี่ยนะ
อือฮึ
ว่าไทยส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวจะเปิดประชาธิปไตยนะโดยใช้คำพลางอีกนะฮะ รัฐธรรมนูญแล้วก็การเลือกตั้งเนี่ยนะซึ่งผมเขียนในเดี๋ยวประชาไทยนี่คิดว่าอีกไม่นานคงจะลงบอกว่ามันเป็นการอำพรางนะว่าสองอันนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าจะเป็นประชาธิปไตยได้แล้วมันก็จะส่งผลที่ดีต่อเรื่องความมั่นคงของไทยบนจุดยืนของประชาคมโลกนะฮะ
ครับ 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 อือฮึ
ประมาณนี้ครับคือแม้แต่ประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยรัฐบาลอเมริกันเนี่ยดูเหมือนจะ
อืมอาจารย์ ครับ
sanction เราใช่ไหมครับคุณจอม
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยองค์กรเอ่อเขาเรียกองค์กรหรือว่าวงการธุรกิจก็มาตื้อไทยนะครับจะขอมาลงทะเบียนลงทุนมามีการติดต่อด้วยนะฮะ
ครับ
ยิ่งไทยประกาศ ให้มันดูสวยอย่างเงี้ยเขาก็ยิ่งขยับเข้ามาใกล้โดยที่เขาไม่เสียหน้า
อือฮึ อืม
ว่าจะคว่ำบาตรไทยแต่แรก
อือฮึครับ
นะฮะ เนี่ยเป็นการเหมือนกับเปิดให้ต่างชาติที่เคย sanction เราเนี่ย ลงมาแบบนิ่มๆไงครับเขาเรียก soft landing นะครับคือเข้ามาหาไทยโดยที่เขาไม่เสียฟอร์มว่าเฮ้ยเคย
อืม ครับ
sanction ไทยเพราะเป็นเผด็จการนะนะฮะขยับเข้ามาใกล้สิเพราะว่าเรากำลังเตรียมจะเป็นประชาธิปไตยในอีก
อืม ครับ
ปีสองปีข้างหน้า นะครับ
อืม ๆครับ
ไอ้ตัวนี้มันจะส่งกลายเป็น ได้ได้รับผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับรัฐบาลทหารก็ได้
ครับ
เครดิตได้ภาพพจน์ที่ดีขึ้นมีการลงทุนมากขึ้นมีความมั่นคงด้านเศรษฐกิจมากขึ้นในขณะเดียวกันรัฐบาลของประเทศที่เขาเรียกว่าเหมือนจูนกันติดเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการลงทุนอะไรด้วยนะครับแม้แต่อเมริกาอนาคตก็
อืม ครับ อือฮึ
ก็คงจะได้ดุลอำนาจเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงแห่งการ ใช่ไหมครับคานอำนาจกับจีน
อือฮึ อือฮึ
ในบริเวณเอเชียแปซิฟิก
อืมครับ
นะ ไม่เหมือนเกมทางภาษาที่ทางมหาอำนาจก็ใช้ ประเทศเล็กๆเนี่ยในการ เขาเรียกว่าอะไรนะครับในการเล่นเกมทางอำนาจกันเนี่ย
ครับครับ
นะครับ
คิดว่าอย่าง โรดแมปของการเลือกตั้งที่พลเอกประยุทธ์ได้ พูดหรือให้คำสัญญาต่อ ยู เอ็น เนี่ยจะเป็นไปตาม โรดแมปนั้นไหมครับ
คือประเทศไทยมันสามารถเกิดอะไรขึ้นก็ได้ครับ
อือฮึ
และคำพูดเนี่ยใน ยู เอ็น เนี่ยมันก็จะสร้างความชื่นชมใน ระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่เวลาผ่านไปปุ๊บเกิดมีเหตุการณ์อะไรที่มันคาดไม่ถึงขึ้นมานะครับ
ครับ อือฮึ
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญก็ แทนที่จะเกิดจะผ่านก็ไม่ผ่านใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ เขาเรียกว่าเสริมวาทกรรมเรื่องความมั่นคงเนี่ยก็อาจจะทำให้
อืม
ไม่ได้เป็นอย่างที่พลเอกประยุทธ์สัญญาไว้
ครับ
นะครับจะเป็นกรณีเสียสัตย์เพื่อชาติก็ได้นะครับเกิด
ครับ อือฮึครับครับ
ระเบิดเกิดประท้วงเกิดอะไรซึ่งมันรัฐยุคใหม่มันเปราะบางครับคุณจอมมันสามารถเกิดเหตุการณ์นี้ได้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะโดยบังเอิญหรือว่าความตั้งใจอย่างบางกลุ่มเนี่ยพออย่างนี้เกิดมาปุ๊บเนี่ย
อืมครับ ครับ
ไอ้ที่เคยสัญญาไว้มันก็จะกลายเป็นเขาเรียกเชิงปฏิบัตินิยมอ่ะ pragmatist คือปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไปนะครับ
อืม ครับ
ก็
ครับ
บอกอะไรไม่ได้ครับผมมองโลกในแง่ร้ายแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ อาจารย์คิดว่าหลังจากการการเยือน ยู เอ็น ของพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ย บุคลิกภาพหรือว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เรียนรู้จากการร่วมประชุมกับนานาชาติเองเนี่ยนำของประเทศใน ในในประเทศไทย
เออมันเป็นการเรียนรู้แน่นอนนะครับว่า
อืม
ท่านควรจะหนีออกจากภาพของ ผู้นำรัฐบาลทหารอย่างไรนะครับภาพของคนที่แข็ง
อืม อืม
กระด้างคนที่ยืดหยุ่นอะไรไม่ได้เลยเนี่ยคือสังเกตดูว่าเป็นนายกปุ๊บท่าน
อืม
ก็มีการเรียนรู้อะครับ
ครับ
เรื่องบุคลิกภาพ
อืม
และอย่างคือผมมองว่าเรื่องการใช้เกมภาษาทำอย่างไรจะพรางให้มันดูแนบเนียน
อืม
นะครับส่วนปรับคือไม่ขอมองโลกในแง่ร้ายสุดๆแล้วกันนะครับส่วนท่านจะปรับให้ประเทศดีขึ้นเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นผมว่าก็มีส่วนนะครับ
อืม ครับ
แต่ผมว่าเน้นเรื่องดุลอำนาจแล้วก็เน้นเกมภาษาเพื่ออำพราง
อืมครับ
มากกว่า
ครับ
ครับ
นะครับขอบพระคุณมากครับที่ให้เกียรติพูดคุยในรายการนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณจอมครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ